เราเดินทางบนเส้นทางที่ถูกขีดไว้ด้วยความฝันอันโหดร้ายของอำนาจ และราดรดด้วยความจริงอันเย็นเยียบของเลือดเนื้อ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของทางรถไฟ แต่คือบันทึกเสียงแห่งความตายที่ยังไม่เคยเงียบลง ผมชื่อณัฐพล นักวิจัยที่ตามรอยประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่สองในประเทศไทย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ผมรู้สึกราวกับว่าประวัติศาสตร์ไม่ได้เป็นเพียงตัวอักษรในหนังสือ แต่เป็นคลื่นความถี่ที่ยังคงก้องอยู่ในหุบเขาและผืนป่าแห่งนี้ โดยเฉพาะที่นี่ ทางรถไฟสายมรณะ ทางรถไฟสายนี้สร้างขึ้นจากเลือด เนื้อ และเสียงร้องของคนที่ไม่มีชื่อ มันถูกเรียกขานอย่างเป็นทางการว่า ทางรถไฟสายไทยพม่า แต่สำหรับผู้คนนับแสนที่ต้องสังเวยชีวิต ระหว่างปี พ.ศ. 2485 ถึง พ.ศ. 2488 พวกเขาเรียกมันว่า นรกบนดิน นี่คือการเดินทางเพื่อค้นหาความจริงที่ถูกซ่อนอยู่ใต้เสียงล้อเหล็ก และอาถรรพ์ของบาปกรรมที่ยังคงเกาะกินผืนแผ่นดิน ในวันที่ผมตัดสินใจบันทึกเสียงของประวัติศาสตร์ ผมไม่รู้เลยว่ามันจะนำผมไปสู่เสียงของวิญญาณ ผมเริ่มต้นการเดินทางที่นี่ ณ จุดเริ่มต้นของความหายนะ ตามบันทึกทางประวัติศาสตร์ กองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นมีเป้าหมายเร่งด่วนในการสร้างเส้นทางคมนาคมทางบก เพื่อลำเลียงกำลังพลและอาวุธยุทโธปกรณ์จากประเทศไทยไปยังประเทศพม่า ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์สำคัญในการรุกรานอินเดีย ทางรถไฟยาวกว่า 415 กิโลเมตร ตัดผ่านป่าทึบ ภูเขาสูง และหุบเหวที่ยากต่อการเข้าถึง ผู้ที่ถูกเกณฑ์มาทำงานคือ เชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตรประมาณ 61,000 คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวอังกฤษ ออสเตรเลีย ดัตช์ และอเมริกัน ร่วมกับแรงงานชาวเอเชีย โรมูชะ นับแสนคนจากหลายประเทศ เช่น อินโดนีเซีย มาลายู มาเลเซีย ไทย และพม่า สภาพการทำงานเป็นอย่างทารุณ ไร้ซึ่งเครื่องจักรที่ทันสมัย พวกเขาต้องใช้มือเปล่า ค้อน และสิ่ว เจาะภูเขา ผ่าหิน และสร้างสะพานเหล็กภายใต้การควบคุมที่โหดร้าย อาหารและยาไม่มีเพียงพอ โรคระบาดร้ายแรงทั้งอหิวาตกโรค มาลาเรีย และบิด คร่าชีวิตผู้คนไปอย่างรวดเร็ว ตัวเลขอย่างเป็นทางการระบุว่า มีเชลยศึกเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า 12,000 คน และแรงงานเอเชียเสียชีวิตสูงถึง 75,000 ถึง 100,000 คน ตัวเลขเหล่านี้เป็นเพียงการประมาณการ เพราะศพหลายศพถูกฝังในหลุมหมู่ ไร้ชื่อ ไร้การจดจำ ในการลงพื้นที่ครั้งแรก ผมพูดคุยกับลุงหมาย ชาวบ้านเก่าแก่ที่อาศัยอยู่ใกล้รางรถไฟมาตั้งแต่เด็ก ลุงหมายเล่าด้วยสีหน้าเรียบเฉย แต่แววตามีความกลัวที่ฝังลึกลง พวกที่ตายที่นี่ เขาไม่มีวันไปไหนได้หรอก มันไม่ใช่ที่ของเขา เขายังทำงานไม่เสร็จ ทุกคืนฝนตกจะได้ยินเสียงรถไฟวิ่งในอุโมงค์ ทั้งที่ไม่มีขบวนใดผ่านมาเลย เสียงมันดังมาจากข้างในภูเขา เป็นเสียงที่ไม่มีใครอยากได้ยิน เสียงของคนที่ยังไม่ตายสนิท ในฐานะนักวิจัย ผมพยายามหาคำอธิบายเชิงฟิสิกส์ เสียงลมที่พัดผ่านอุโมงค์ เสียงสะท้อนของสัตว์ป่า หรือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ แต่ในคืนที่สองของการพักแรมใกล้รางรถไฟ ไมโครโฟนบันทึกเสียงคุณภาพสูงของผม กลับจับสัญญาณบางอย่างได้ มันเป็นเสียงรถไฟจริงๆ เสียงการกระทบกันของล้อเหล็กกับรางอย่างชัดเจน และมันมาจากอุโมงค์เขาพัง ซึ่งถูกยกเลิกการใช้งานไปนานแล้ว และแน่นอนไม่มีรถไฟขบวนใดวิ่งในช่วงเวลาตี 2 ความแตกต่างคือ มันเป็นเสียงที่แหบแซงไม่เหมือนเสียงรถไฟที่บรรทุกของหนัก แต่เหมือนรถไฟที่ว่างเปล่า วิ่งผ่านความมืดมิด ทิ้งไว้เพียงความเงียบสงัดที่กดดันกว่าเดิม เมื่อเสียงนั้นหายไป ช่องเขาขาด หรือ Hellfire Pass ชื่อนี้ไม่ได้มาจากการเปรียบเปรย แต่มาจากภาพจริงที่เชลยศึกต้องทำงานใต้แสงไฟจากคบเพลิงในยามค่ำคืน ภาพความทุกข์ทรมานที่ทำให้ที่นี่กลายเป็นหลุมฝังศพกลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุด การสกัดช่องเขาขนาดใหญ่นี้ต้องใช้เวลากว่า 3 เดือน มีเชลยศึกเสียชีวิตในช่องเขานี้โดยตรงกว่า 700 คน จากอุบัติเหตุ ความเหนื่อยล้า และการถูกทำร้าย ที่นี่คือรอยแผลที่ลึกที่สุดบนผืนแผ่นดินไทย
ผมเดินเข้าไปในช่องเขาในช่วงบ่ายแก่ๆ อากาศยังคงอบอ้าว แต่เมื่อเดินลึกเข้าไปจะรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่ผิดปกติ แม้ในยามที่แสงแดดจ้า ผมพบกับปู่มา อดีตลูกจ้างดูแลพื้นที่พิพิธภัณฑ์ช่องเขาขาด ปู่มานั่งอยู่บนม้านั่งไม้เก่าๆ มองไปยังร่องรอยบนผนังหินด้วยแววตาว่างเปล่า หนุ่ม มาทำวิจัยใช่ไหม ที่นี่มันเงียบ แต่ไม่ได้แปลว่าไม่มีใครอยู่ อย่าอยู่ตรงนั้นหลัง 5 โมงเย็น แสงสุดท้ายของวันมันจะพาเขามา เพราะเขาจะเดินแถวกลับมา เดินเป็นแถว เหมือนตอนถูกพาไปทำงานนั่นแหละ ผมถามว่า ใครที่จะเดินกลับมา ก็พวกเชลยศึกนะสิ เขาตายที่นี่ เขาก็ต้องกลับมาที่นี่ ทุกวัน จนกว่าจะมีใครสักคนมาบอกพวกเขาว่า สงครามมันจบแล้ว คำพูดของปู่มาทำให้ผมตัดสินใจที่จะแอบค้างคืนที่กระท่อมเล็กๆ ใกล้ทางเข้าช่องเขา เพื่อบันทึกความเงียบในยามค่ำคืน ตามคำแนะนำของนักโบราณคดี ที่เชื่อว่าเสียงในหุบเขาเหล่านี้อาจมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ ผมตั้งไมโครโฟนไว้ที่ปากช่องเขา แล้วกลับมานั่งฟังในกระท่อม ผมได้ยินแต่เสียงลมที่พัดเอาความเย็นมาเป็นระลอก ทุกอย่างเงียบจนน่ากลัว ราวกับที่แห่งนี้กำลังกลั้นหายใจ จากนั้นสัญญาณบนเครื่องบันทึกก็กระตุก และผมได้ยินมันอย่างชัดเจน เสียงรองเท้าทหาร เดินเป็นจังหวะสม่ำเสมอ มันไม่ใช่เสียงเดินของคนคนเดียว แต่เป็นเสียงของขบวน เสียงเดินที่เหนื่อยล้า หนักอึ้ง และไร้จุดหมาย ทั้งที่ผมมองไม่เห็นใครเลย ผมหยิบกล้องอินฟราเรดขึ้นมาส่องไปที่ช่องทางเข้า ความว่างเปล่า มีเพียงต้นไม้และหิน แต่เสียงนั้นยังคงอยู่ เดินผ่านไปทางทิศเหนือตามแนวรางรถไฟที่ถูกรื้อไปแล้ว ขณะที่เสียงเดินกำลังจางหายไป ไมโครโฟนของผมจับเสียงคนพูดเบาๆ ปนกับเสียงลมหวีดหวิว Don't leave me, please don't leave me. มันเป็นเสียงที่แผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความอ้อนวอนและความกลัวที่อาจไม่บรรยายได้ ผมนั่งนิ่งตัวแข็ง ความจริงทางประวัติศาสตร์เริ่มพังทลายลงต่อหน้าหลักฐานทางเสียงนี้ ผมบันทึกเสียงนั้นไว้ และเมื่อผมเปิดฟังซ้ำในเช้าวันรุ่งขึ้น เสียงร้องขอเมื่อคืน กลับหายไป เหลือเพียงเสียงลมและเสียงแมลงยามเช้า ผมมาที่สุสานทหารสัมพันธมิตรดอนรัก หรือ Kanchanaburi War Cemetery ในคืนนั้น เพื่อหาความสงบ หรือบางทีอาจจะเป็นความจริงที่หลับไหลอยู่ใต้แผ่นหญ้า ที่นี่เป็นสุสานที่สมบูรณ์แบบ มีป้ายหินสีขาวกว่า 6,982 หลุม เป็นการให้เกียรติครั้งสุดท้ายแก่ผู้ที่สละชีพในสงคราม แต่สิ่งที่ประวัติศาสตร์ไม่ได้บอกคือ คนส่วนใหญ่ที่เสียชีวิตในการสร้างทางรถไฟนั้น พวกเขาไม่มีแม้แต่ชื่อที่จะจารึก ไม่มีหลุมศพที่นี่ พวกเขาเป็นเพียงแรงงานชาวเอเชียที่ถูกฝังอย่างเร่งรีบในหลุมหมู่ตามแนวป่า ผมเดินไปตามแนวป้ายหลุมศพเพื่อเก็บภาพถ่าย ทันใดนั้นกล้องจับแสงที่ผมถืออยู่ก็กระพริบ บนจอภาพปรากฏแสงคล้ายเปลวไฟสีฟ้าลอยขึ้นจากหลุมศพที่ไม่มีชื่อสองสามหลุม แสงนั้นไม่เหมือนแสงเทียน มันเป็นแสงที่ลอยนิ่ง และจางหายไปอย่างช้าๆ ผมหันไปตามเสียงที่ได้ยิน และพบชายคนหนึ่ง ยืนอยู่ที่ป้ายหลุมศพที่สลักชื่อว่า Lance Corporal B. Devers เขาจุดเทียนเล่มเล็กๆ และคุกเข่าลง ผมตัดสินใจเดินเข้าไปทักทายอย่างระมัดระวัง คุณปีเตอร์เป็นชาวดัตช์จากกรุงเฮก เขาบอกว่าเขาคือหลานชายของเชลยศึกชาวดัตช์ที่เสียชีวิตที่นี่ ผมมาที่นี่ทุกๆปี ผมไม่เคยพบปู่เลย เขาตายไปเมื่อผมยังไม่เกิด แต่แม่ของผมบอกว่า ปู่ของเขาเคยเขียนจดหมายถึงภรรยา บอกว่า หากฉันไม่กลับ โปรดอย่าลืมเสียงรถไฟของฉัน ตอนเด็กผมไม่เข้าใจ แต่ตอนนี้ผมคิดว่ามันไม่ใช่เสียงรถไฟที่เขาสร้าง แต่เป็นเสียงของความทรมานที่เขาทิ้งไว้ คุณปีเตอร์เล่าว่าพ่อของเขาเอง ลูกชายของเชลยศึก เคยฝันเห็นปู่ยืนอยู่ที่รางรถไฟในป่า ท่ามกลางเสียงหวีดของรถไฟที่แผดเสียงดัง เขาเชื่อว่าวิญญาณของปู่ยังคงถูกตรึงไว้ที่สถานที่แห่งนี้ ราวกับเป็นผู้ดูแลรางรถไฟที่ไม่มีวันจบสิ้น หลังจากการพูดคุยกับคุณปีเตอร์ ผมรู้สึกเหมือนตัวเองได้แบกรับน้ำหนักของความสูญเสียจากคนที่ไม่รู้จัก คืนนั้นผมหลับไปด้วยความเหนื่อยล้า และตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยภาพที่ชัดเจนจนน่าขนลุก ผมฝันเห็นคนหลายร้อยคนยืนรายตามรางรถไฟ เปลือยท่อนบน ร่างกายผอมแห้งจนเห็นโครงกระดูก ใบหน้าเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง มือถือค้อนทุบหินขนาดใหญ่ พวกเขาทุบลงบนก้อนหินพร้อมกัน สร้างจังหวะที่ซ้ำซากและน่ากลัว ในฝัน ผมสัมผัสได้ถึงกลิ่นเหงื่อ กลิ่นดิน และกลิ่นเลือดจางๆ พวกเขาทุบ ทุบ และทุบ เสียงค้อนทุบหินนั้นคือเสียงหัวใจที่แตกสลาย แล้วชายคนที่ผอมที่สุดก็หันมามองผม ดวงตาของเขาว่างเปล่าและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แล้วเขาก็เอ่ยคำหนึ่งออกมาเป็นภาษาอังกฤษที่ผมจำขึ้นใจ Listen to us, just listen. ฟังเราหน่อย แค่ฟัง ผมสะดุ้งตื่น ในความมืดมิด ผมได้ยินแต่เสียงเต้นของหัวใจตัวเองที่ยังคงสั่นสะท้านไปกับจังหวะของค้อนทุบหินในความฝัน
สะพานแม่น้ำแคว จุดที่คนทั่วโลกรู้จัก เป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ดิ้นรน และอนุสรณ์แห่งสันติภาพ ในตอนกลางวัน มันคือแหล่งท่องเที่ยวที่คึกคัก แต่ในตอนกลางคืน มันคือสนามแห่งเสียงกรีดร้อง
ผมมาที่สะพานในเวลากลางคืนเพื่อทำการบันทึกเสียงสะท้อนของโครงสร้างเหล็ก มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับสะพานนี้ โดยเฉพาะเรื่องภาพถ่าย นักท่องเที่ยวคนหนึ่งเล่าให้ผมฟังว่า เขาเคยถ่ายภาพหมู่คณะบนสะพานในเวลากลางคืน เมื่อนำภาพมาดู เขาพบเงาของทหารต่างชาติที่มีรูปร่างสูงใหญ่ ยืนจ้องมองอย่างเงียบๆจากอีกฝั่งของสะพาน เงาที่ไม่มีที่มา ไม่มีตัวตน และที่สำคัญคือ ทิศทางของแสงไม่สามารถสร้างเงาในลักษณะนั้นได้ ผมใช้เวลาอยู่บนสะพานคนเดียวในช่วงหลังเที่ยงคืน บรรยากาศแตกต่างจากตอนกลางวันอย่างสิ้นเชิง เสียงเหล็กตุกก้อง เสียงลมที่พัดผ่านโครงสร้าง และเสียงสะพานสั่น ราวกับมีน้ำหนักมหาศาลกำลังบดขยี้มันอยู่ ผมอัดเสียงเหล่านี้ไว้ เสียงสะพานที่ร้องไห้โดยไม่มีรถไฟ มันคือการสั่นสะเทือนที่มาจากถูกกระทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าในอดีต มีคนเล่าว่าทุกคืนวันที่ 15 สิงหาคม วันประกาศชัยชนะของฝ่ายสัมพันธมิตร และวันสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง จะมีขบวนรถไฟผีแล่นผ่านสะพาน พวกเขาบอกว่าขบวนนี้ไม่ใช่ขบวนขนส่งอาวุธ แต่เป็นขบวนแห่งความหวังที่บรรทุกวิญญาณของเชลยศึกที่ตายไปเพื่อกลับบ้าน แต่ความหวังนี้ก็เป็นเพียงแค่ภาพลวงตา เพราะสิ่งที่ได้ยินคือเสียงของคนจำนวนมากที่ร้องออกมาเป็นภาษาอังกฤษปนดัตช์ดังชัดเจนราวกับอยู่ในขบวน Back to home, back to home. เสียงนั้นเต็มไปด้วยความปรารถนาอันแรงกล้า แต่ก็ปนเปื้อนด้วยความผิดหวัง เพราะเมื่อรถไฟขบวนนั้นวิ่งผ่าน มันไม่ได้นำพวกเขาไปยังเสรีภาพ แต่นำกลับไปยังความเงียบงันและความมืดมิดของหุบเขา ในคืนที่ผมอยู่บนสะพาน ผมไม่ได้ยินเสียงขบวนผีนั้น แต่ผมกลับได้ยินเสียงบทสวดภาษาดัตช์แผ่วเบา มันคือบทสวดที่ใช้ในงานศพ ราวกับเป็นการบอกลาที่ไม่สมบูรณ์ เส้นทางทองผาภูมิคือจุดจบของทางรถไฟ และจุดเริ่มต้นของความหายนะที่แท้จริง ที่นี่คือเส้นทางที่เชลยศึกถูกต้อนให้เข้าไปสร้างถนนในส่วนที่ยากลำบากที่สุด ที่นี่คือที่ที่บาปกรรมฝังรากลึกที่สุด ผมตามรอยเข้าไปในป่าลึกตามข้อมูลที่ได้จากทหารผ่านศึกชาวไทยคนหนึ่ง เป็นเส้นทางที่ถูกทิ้งร้างมาหลายสิบปี ทางที่พวกเขาใช้ลากไม้และหินเพื่อสร้างทางรถไฟ ระหว่างการเดินเท้า ผมพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่จับต้องได้ กระป๋องข้าวเก่าที่เป็นสนิมเกรอะกรัง รองเท้าเหล็กหุ้มข้อที่จมอยู่ครึ่งหนึ่งในดิน และที่น่าสะเทือนใจที่สุดคือ เศษผ้าขี้ริ้วที่กลายเป็นใยกับดิน ซึ่งเคยเป็นเครื่องแบบของใครบางคน ในเย็นวันหนึ่งผมพักในกระท่อมเก่าๆของชาวบ้านที่สร้างทิ้งไว้ คืนนั้น ฝนตกหนัก พายุฝนโหมกระหน่ำ ราวกับท้องฟ้ากำลังร้องไห้เพื่อชำระล้างบางสิ่ง
ในช่วงที่ฝนตกหนักที่สุด ผมได้ยินเสียงที่ไม่ได้มาจากพายุ แต่มาจากข้างนอกกระท่อม เสียงร้องโอดครวญ Water please water help เสียงนั้นดังชัดเจนมาก ใกล้มาก ราวกับชายคนนั้นยืนอยู่แค่หน้าต่าง ผมลุกขึ้นทันที หัวใจเต้นเร็วด้วยความตกใจ ผมคิดว่าอาจเป็นชาวบ้านที่หลงทาง หรืออาจเป็นสัตว์ป่าที่ได้รับบาดเจ็บ ผมเปิดไฟฉายและเปิดประตูออกไป แสงไฟสาดไปที่ความมืดมิดและม่านฝน ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงพงหญ้าที่เปียกชุ่ม และสายฝนที่ยังคงตกหนัก ความกลัวเข้าครอบงำ ผมปิดประตูและนั่งลง แต่กลิ่นบางอย่างก็โชยมา เป็นกลิ่นเหม็นไหม้คล้ายเหล็กกับเลือด กลิ่นที่ผมเคยอ่านในบันทึกของแพทย์สนาม เกี่ยวกับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสและติดเชื้อ ในคืนนั้นผมไม่สามารถข่มตาให้หลับได้ ทุกครั้งที่หลับตาผมเห็นภาพซ้อนทับ ผมเห็นขบวนคนเดินเท้าเปล่า ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลและโคลน พวกเขากำลังถูกโบยตีโดยทหารที่ควบคุม ผมเห็นคนล้มลงกับพื้น ตายเป็นแถว ร่างกายของพวกเขาถูกลากออกจากรางอย่างเย็นชา และในวินาทีสุดท้ายของภาพฝันนั้น ใบหน้าของชายที่ล้มตาย กลับซ้อนทับเข้ากับใบหน้าของผมเอง ผมเห็นตัวเองเป็นหนึ่งในผู้ที่กำลังจะตาย ความเจ็บปวด ความกระหาย ความสิ้นหวัง ทั้งหมดนี้ถาโถมเข้ามา ราวกับวิญญาณเหล่านั้นกำลังใช้ร่างกายของผมเป็นพยาน เป็นผู้ที่ต้องรู้สึกถึงสิ่งที่พวกเขาต้องเผชิญ ผมลุกขึ้นสั่น เหงื่อแตกท่วมตัว ผมรู้แล้วว่า สิ่งที่ผมกำลังบันทึกอยู่ไม่ใช่แค่เสียง แต่คือความรู้สึกของคนที่กลับบ้านไม่ได้ ผู้ที่ถูกลืมเลือน ผมกลับมาที่สะพานแม่น้ำแควในคืนสุดท้ายของการเดินทาง ผมตั้งไมโครโฟนไว้ที่กลางสะพาน โดยที่ไม่หวังจะได้ยินอะไรอีกแล้ว ผมแค่ต้องการความสงบ ผมยืนอยู่บนทางรถไฟที่เคยคร่าชีวิตนับแสน ในยามเช้ามืดที่เงียบสงบนี้ มันเหมือนเป็นสถานที่ที่สมบูรณ์แบบที่จะบอกลา
ผมกำลังปิดเครื่องบันทึกเสียง เมื่อผมได้ยินเสียงหวีดรถไฟแว่วมาไกลๆ ผมคิดว่าอาจจะเป็นขบวนรถไฟขนส่งสินค้าที่ผิดเวลา แต่ไม่มีการแจ้งเตือนใดๆ แต่แล้ว เสียงหวีดก็เริ่มดังขึ้น ใกล้ขึ้น และตามมาด้วย เสียงล้อเหล็กบดรางที่หนักแน่นและสม่ำเสมอ ผมตกตะลึง มองไปตามรางรถไฟ ผมเห็นมัน เงาของขบวนรถไฟเก่าแก่ หัวรถจักรไอน้ำที่กำลังวิ่งมาทางผม แสงไฟสีเหลืองสลัวสลัวส่องนำทางในความมืด ผมไม่ได้หนี ผมยืนนิ่งอยู่กลางรางรถไฟ ความกลัวหายไป เหลือเพียงความอยากรู้อยากเห็นอย่างบ้าคลั่ง ขบวนรถไฟผีที่ทุกคนเล่าขานกำลังวิ่งอยู่ตรงหน้าผม มันวิ่งผ่านผมไปอย่างช้าๆ ไม่มีเสียงคน ไม่มีเสียงเครื่องจักรที่ร้อนระอุ มีเพียงเสียงของความว่างเปล่า ที่บรรทุกน้ำหนักทั้งหมดของสงคราม และทันใดนั้น ขบวนรถไฟก็เริ่มค่อยๆหายไป เสียงล้อเหล็กบดราง ค่อยๆจางหายไปในความมืด ไม่ใช่การจางหายแบบคลื่นเสียง แต่เป็นการจางหายไปจากมิติ เหลือเพียงเสียงลมหอบเอาหมอกบางๆ มาปะทะหน้าผม ผมยืนอยู่ตรงนั้น สัมผัสได้ถึงความเยือกเย็นที่รถไฟทิ้งไว้ ผมหยิบไมโครโฟนขึ้นมา และได้แต่เอ่ยคำภาวนาที่ออกมาจากส่วนลึกของจิตใจ Rest in peace. Forgive us. We remember you. Rest in peace. ผมรู้สึกเหมือนได้ทำหน้าที่ของผมแล้ว หน้าที่ของผู้ฟัง ผู้ที่ยอมรับว่าที่แห่งนี้ไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์ แต่คือสถานที่ที่วิญญาณยังคงแสวงหาการให้อภัย ผมกลับมาที่กรุงเทพ พร้อมกับเทปบันทึกเสียงนับร้อยชั่วโมง บันทึกที่เต็มไปด้วยเสียงลม เสียงฝน และเสียงเหล็กที่ว่างเปล่า แต่ในตอนท้ายของเทปบันทึกเสียงจากคืนสุดท้ายบนสะพาน มีสัญญาณแปลกปลอมที่ผมไม่สามารถลบได้ เสียงนี้ เสียงร้องเพลงที่เต็มไปด้วยความสงบและเศร้า มันอาจจะเป็นเสียงของการปลดปล่อย หรืออาจจะเป็นเสียงของการยอมรับว่า พวกเขากลับบ้านไม่ได้ ทางรถไฟสายมรณะ ไม่ได้เป็นเพียงอนุสรณ์แห่งความโหดร้าย แต่คือหลักฐานทางเสียง ที่ว่าความเจ็บปวดที่มาจากการหลงลืมความเป็นมนุษย์ มันไม่เคยจางหายไปไหน บางครั้ง เสียงที่เราได้ยิน ไม่ได้มาจากความกลัว แต่มาจากคนที่อยากให้เราฟัง อยากให้เราจดจำความจริงที่ว่า พวกเขายังคงอยู่ที่นี่